<laughs>
<laughs>
โคตรสวยเลย <laughs> ออกมาจากท่อ
ไอ้สีเหลืองสีแดงมันไปกันเป็นกลุ่มไง
ผมชอบไปทำ quest ไงรีบๆทำอะไรเงี้ย
โอ้โหจบเลย
เจอกัน
ปากะ อ่าแม่งเป็นบ่อยว่ะ เออบักเพชรบัก บัก บัก เออ ฆ่ากูงี้เลยเหรอเพื่อน โอ้โห ผมนี่หมดคำจะพูดเลยฮะ อุกอาจมาก เพื่อนกูต้นเกมเลยนะเพื่อน ทำ quest แบบความเร็วแสง โอ้โห เป็นศพไร้ญาติเลย ไม่นะ ไม่ ปัด ปัดเจอกูเลยใช่ไหม โอ้โห
ฮัลโหล
กูรู้แล้วใคร
กูอยู่กับบักอาร์มกับบักเพชรหรือเปล่า เอ็ม เค ที นี่
หนึ่งสองสาม
จบอีกแล้ว
เออ
บัตร
ไม่บักไม่เจสันก็ นี่แหละ
ฮัลโหลครับพี่
เจสัน
ฮัลโหล
กูสงสัยสีแดงครับ
เนี่ยอะไร สีแดงอีกแล้ว
การันตี
สีแดงอีกแล้ว
มีสองคนนี่แหละเอา
มึงไหม
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ผมเห็นสีแดงเดินอยู่คนเดียวอ่ะตะเกีย ผมส่องกล้องอยู่คนอื่นจะเดินด้วยกันตลอด
กูตายต้นเกมแล้วเพื่อน
ถ้ารอบนี้ไม่ใช่สีแดงกูกด report สีเขียวครับ confirm
confirm มาชิบหายเลย
ผมดูกล้องอยู่พี่ผมผมทำ quest อยู่ห้องพยาบาลผมสแกนตัวเสร็จผมเดินผ่านกับสีขาวเสร็จแล้วผมก็เดินไปดูกล้อง
มึง confirm มั่วชิบหายอาม
โอเค
มึง
อันดับแรกกูโหวตสีแดงก่อนและกัน กล้าการันตีเลยครับผม
แม่ง ปัดกูน่าจะเซ็งจัดๆอะ
ไปแดก
แม่ง
อาหารนอกยานเลยมึงไอ้ปัด
ไป
กูมา report แล้วกูยังโดนอีกต่อไปคงไม่กล้า report แล้วครับทุกคน
ไป ไกล ไปไกล เอาไม่ใช่
ไอ้สัตว์ มึงกด report เลย
กดยังไงนี่
เฮ้ย
กดยังไง
เพชรแม่งยิ้มแล้วตอนนี้มึงไม่ถามเพชรเลย
อ๋อ กด
พี่ให้ผมทำ
สามสิบวิ
quest ให้ดูก่อนก็ได้นะ
กดได้
เออไปดู
สามสิบวิเพื่อน
ทำ quest ให้ดูก่อน
ไม่ได้อยู่ใกล้ๆผมไป
โอ้โหมึงมึงไม่ยืนยันตัวตรงตัวตนอะไรกันเลย
กด เอ้ย
เพชรแม่งยิ้มแล้ว
กด
ทีกูแม่งใส่ร้ายกูจังเลยตอนกูเป็นเนี่ย
ไม่ใกล้ดิ
แม่ง
มันนับถอยหลังอยู่อะ
เพชรแม่งยิ้มแล้ว เพชรแม่งยิ้มชิบหายเลย โอ้โหแล้วกูตั้งใจทำ quest ทำไมเนี่ยจบแล้ว
ฮัลโหลครับ
กูสงสัยใคร ไอ้มี่ จะรองรับหรือไม่
เอ้า
มึงให้น้องทำ quest ให้ดูก่อนเพื่อน
ผมผมผมยังไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนร้ายจริงๆไม่เชื่อผมทำ quest ให้ดูได้เลย
เออไปดูทำ quest ก่อน
ไม่ต้องยืนยันตัวเองแล้ว
ไปดูน้องกันทำ
อ้าว
quest ก่อน
ถ้าเกิดพี่ถ้าเกิดผมตายใช่ไหมสมมุติถ้าเกิดคนร้ายยังอยู่ใช่ป่ะถ้าคนร้ายฆ่าคนหนึ่งคนร้ายชนะเลยนะ
เออ
อืมใช่
แต่ถ้าเกิดพี่
ถือว่า
น้องมันพูดถูก
skip แล้วแล้วดูผมทำ quest ว่าผมไม่ใช่ฆาตกรอ่ะก็ยังเล่น
ใช่
ถือว่ามีเหตุผล
ต่อได้พี่
เออ
งั้น เอง ถูกโหวตจากสภาเจได
เจอไดพ่อง
ผมว่าถ้าเกิดพี่อาร์มเป็นพี่อาร์มชนะเลยนะ
บักไว้ โคตรเที่ยเลยบักอาม
อยู่กันสามคนตลอดเลยนะ
โคตรเที่ยเลย
เจอกัน
อ้าวไม่เชื่อผมอ่ะดู
ไปเจอกับไอ้ปัด ไปเจอกับไอ้ปัดนอกยานเลย
เชี่ย
<laughs>
นอกปัดเที่ยอะไรล่ะ
พี่อาร์มใส่ร้ายเก่งชิบหายเลย
แม่ง
พี่อาร์มเป็นชัวร์เลย
บายบาย
พี่อาร์มเป็นชัวร์เลย
โคตรเที่ยเลยบักอามมึงเชื่อบักอามได้ยังไง
วินวินวิน อ้าว
วินพ่อง
เอ้า
ไอเวน วินก็เหี้ยละ
ใครเหนียวกูเชื่อไปไม่ได้เลยนี่
วินก็เหี้ยละ
น่าอยู่บ่นี่
มึงทำตกยานกันหมดแล้วเพื่อนสองคนละ
เอ้ยอย่ามาใกล้
มึงสองคนนี่แหละมาใกล้กู กด report
โอ้โหแม่งสภาเจไดชัด
มาใกล้กูเพื่อน
ๆไม่ต้องทำวงทำเกสกันละตอนนี้
ไอ้วะ
เออ กูมีสภาไว้ทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยมัน
อืมบักเพชร
เอ้ยอาร์มเยอะอย่ามาใกล้กู
บักเพชรบักเพชรบักเพชรเป็นคนทำ บักเพชรเป็นคนทำ บักเพชรเรียบร้อย เอี้ยอาร์มไม่โคตรมั่ว
ผมบอกแล้วผมไม่ได้เป็น
โอ้โห
บักอาร์มโคตรมั่วเลย
เอาชอบพี่อาร์มชอบใส่ร้ายคนอื่นอ่ะ
แม่ง นักสืบขี่หมายังว่าแม่งใส่ลาย
เหี้ย
ไอ้ไอ้เหี้ย
โป๊ะไปโบยไปเรื่อย
ไอ้เหี้ยอาร์มไอ้เหี้ยอาร์มไม่ยอมฟังเลยเลยอ่ะกดมั่วอย่างเงี้ย
เออมันบ่ยอมฟังยังเลยอ่ะมึงบ่ยอมหาหลักฐานยังเลยอ่ะ
เออผมบอกแล้วถ้าเกิด skip แล้วดูผมทำ quest ก็
เอ
เออมันน่า
อ
ก็มีสิทธิ์ชนะแล้ว
มันน่าสงสัยไง
มึงไม่ดูน้องมันทำ quest เลยเมื่อกี้นี่มึงไปดูน้องมันทำ quest ก่อนก็ได้
มันน่าสงสัยไง ไอ้เหี้ยแล้วก็วิ่งอ้อมกูอยู่ไอ้สัตว์
เห็นไหมผมบอกแล้วถ้าเกิดว่าพี่อาร์มโหวตผมตายอ่ะแล้วทีเนี้ยฆาตกรฆ่าคนนึงก็ชนะแล้ว
เออ เออ
มึงสงสัยมึงก็ต้อง
โอ้โห
เออมึงต้องหาหลักฐานก่อนดิมึงสงสัยแล้วมึงก็ฆ่าอย่างเดียวเลยเมื่อกี้นี่
ฟังก่อนปะ
เออเนี่ยผู้บริสุทธิ์
โอ้โห
กูขอโทษกูขอโทษ
ตายอ่ะ
<laughs> มึงฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปสองคนเลยนะเมื่อกี้นี่มือมึงเปื้อนเลือดแล้วนะเพื่อน
โอ้โห
มึงไม่ต่างอะไรจากประยุทธ์เลยมึงไม่
เออ
เออ
ผีบอกสบายเลยไม่ต้องฆ่าใครแล้ว
ต่างอะไรจากประยุทธ์เลย
มือมึงเปื้อนเลือดที่สุดเลยเมื่อกี้นี่
มึงไม่ต่างอะไรจากประยุทธ์เลย
ประยุทธ์อีกแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs>
มึงไม่ฟังเหตุผลเหรอเพื่อนมึงฆ่าอย่างเดียวอ่ะ
มึงทำตัวแบบประยุทธ์มากเลยอาร์ม
นัดมึงเหมือนกันมึงมึงเนี่ยตามตามเข้าไปเรื่อยนะนัดมึงเนี่ย
กูรู้แล้ว เดี๋ยวเจอกัน
เจอกันอีกละ ใครกันวะ เพชรมึง แม่ง อะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรคือการฆ่าต้นเกมครับ
พบศพที่ไหนครับ
เดี๋ยว
ใครใครอยู่ฝั่งซ้ายมือบ้างครับเมื่อกี้ครับ
แต่แต่ที่รู้เราอยู่กันสามคนเนอะพี่อาร์มเนอะ
ผมอยู่ ผม
มีพี่
อ่า
อยู่ห้องแอด
สาม
อาร์มมีสี
มินครับ
คนครับ
ขาวมีผมสามไม่น่าจะใช่สามคนนี้แล้วแหละ
ผู้ผู้ต้องสงสัยจะมีสีส้มกับสีเหลืองนะครับ
บักนัด บักนัด
ใช่ผู้ต้องสงสัยคือมีแค่สีส้มกับสีเหลืองเท่านั้น
ไม่ใช่กูครับ
บักนัดเห็นบักนัดมาเดินมาทางขวาแล้วกูเดินออกมา
ไม่ใช่กูแน่นอน ถึงถึงถึงกูจะอยู่ข้างหน้าแต่ไม่ใช่กูแน่นอน
นัด
ผมขอดู
สีส้มสีส้มฆ่าเองแล้วกด report เองหรือเปล่า
ข้อมูลครูก่อนครับ
แต่แต่แต่เดี๋ยวนะครับผม
คุณณรงค์ห้องแสงครับคุณลอง
เออ
เอ่อผม
อธิบายเหตุผลของคุณมา
ผม ผมเพิ่งเห็นสีดำเข้ามาเมื่อกี้เองนะครับ
หลายข้อครับ
กูอยู่ด้านล่างครับกูอยู่ด้านล่าง
สี
ซ้าย
ไป
สีส้ม
ไป
ทำ
พบศพตรง
ขวา
อะไรครับ
ไหนนะ
แต่กูไม่ใช่คนฆ่าแน่นอนครับ
อ่ะมือ
สีส้มสีส้มพบศพตรงไหนครับ
อ่า เดินเดินออกมาทางขวาช่องที่จะไปตรง ที่มีเก้าอี้ใหญ่ๆอ่ะเจอศพอยู่นั่นเลยเหมือนมันเดินยังไม่ไปไหนเลยอ่ะตายเลยอ่ะ แล้วเห็นสีเหมือนสีเหลืองเดินไปนั้นถ้าไม่เชื่อสีส้มไปดูสีส้มทำ
อืม
quest ได้นะ
โอ้ยโคตรใส่ร้ายกูเลยอ่ะ
ไม่ก็ไปดูไปดูสีเหลืองทำ quest
ถ้าเกิด
โอ้โห
ก็ได้เอาไปดูสีเหลืองก็ได้
ถ้าเกิดว่าโหวตสีเหลืองแล้วถ้าเกิดว่า
ไม่ใส่ร้ายกูเลยเนี่ย
เกมยังเริ่มต่อกด report กดสีส้มต่อเลยนะ
ใช่ใช่ได้เลยได้เลยเอาเลยพี่พี่บริสุทธิ์
เอาเลยเอา
สีส้มบริสุทธิ์
งั้น สีเหลืองไปสูดอากาศ
งั้นเอาสีเหลืองออกก่อน
เอ้ย
นอกงานแล้วกันนะครับ
ยืนในเชือดเลยก็ได้เมื่อกี้เนี่ย
บ๊ายบาย
โอ้
ยืนในเชือดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ใส่ร้ายกูตลอดใส่ร้ายกูตลอดกูเจ็บกูก็ใส่ร้ายกู
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าไม่เรียนไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ไอ้สัส มึงรีบเกิน
ตัว ตัวนัด
คุณณรงค์
ผมเป็นนักฆ่าที่กระจอกมาก
ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่